โอ้ยสวย
สวยดี
สวยอ่ะ
มาลองลิปกัน
ว้าว น่ารักมาก
วันนี้เกรซมากับคุณพี่ซาบีนาเราก็ช่วยช่วยกันช่วยกัน plan ทำให้เต็มที่ที่สุด โอเค เดี๋ยวขออธิบายเรื่องของ Product ก่อน Product อันเนี้ยมันชื่อว่า Loyalist Loyalist แปลว่าอะไร คือเหมือนเรามีแฟนเรามีคนรักแล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะไม่นอกใจเขาเรารักเขาแค่คนเดียวเท่านั้น
ต้องมองอาติล่าเป็นผู้ชายที่ you รักที่สุด
เดี๋ยวขอถามก่อนว่าใครว่ายน้ำไม่เป็นบ้างในนี้
ทรายกับปิมว่ายน้ำไม่เป็น
การลงน้ำเป็นอะไรที่ยากมาก กลัวว่าแบบจะต้องขึ้นไปแล้วเราก็เสียเราก็แบบไม่ได้อะไรเงี้ย
แต่เราก็รู้สึกว่าแบบมันจะไม่ทำก็ไม่ได้อะ
เราอยากถามว่า you มั่นใจขนาดไหน เพราะว่าถ้า you ไม่มั่นใจเลย ว่า you จะได้สักอันหนึ่งอะเราจะขอไม่ให้ you เข้าไปทำแคมเปญ
แต่นี่มันคือการแข่งขันอะมันไม่ทำมันก็กินแรงเพื่อน ถ้าเราต้องออกเพราะเราทำผิด อย่างน้อยๆมันก็เป็นเพราะว่าเราทำแล้ว
ถ้าจะทำอะพร้อมพร้อมหรือเปล่า พร้อมจริงๆ
พร้อม
ทุกคนพร้อม
พร้อม
พร้อมหมด
หนูว่ายน้ำไม่เป็นโอเค แต่หนูว่าหนูก็ต้องทำได้ เพราะหนูพลาดไม่ได้จริงๆ
นั้นเวลา you move อย่างเงี้ยอาติล่า you ต้องเป็นคน lead lead ทุกคน เพราะว่า you มีความสำคัญมากเท่ากับผู้หญิงทุกคนในนี้เลย
มันโหดนะ ขนาดมืออาชีพอะเขายังต้องใช้เวลาฝึกเลย นี่มาพูดปุ๊บโดดปั๊บทำปุ๊บ
แต่ถ้าใจพร้อมที่จะทำพร้อมที่จะสู้อะไรเราก็ทำได้หมด
เราขอถามได้ไหมเราจะถามว่าสองคนลงไปอะถูกปล่อยตัวตรงไหนยังไง
ผู้ชายจะอยู่ในน้ำอยู่แล้วเขาจะมีเครื่องหายใจแล้วเขาจะเอาออก แล้ว you จะลงมาเป็น slope แบบนี้ you จะค่อยลงมา แล้ว trick ในการที่กั้นหายใจแล้วให้ตัวเองจม you ต้องเอาออกซิเจนออกจากปอดเอาแอร์ออกจากปอดของตัวเองเพื่อให้ตัวเองจม
แล้วถ้าเกิดมันหายใจไม่ออกหรือมันหายใจไม่ได้หรือมันยังไม่ถึงแล้วมันจะเป็นยังไงคือแบบตอนนี้แบบคิดไปเยอะมาก มันต้องใช้ออกซิเจนออกจากปอดใช่ไหมมันถึงจะจม แล้วมันจะโฮยังไงให้อยู่ได้นานที่สุด
โอเค คิดอย่างนี้คิดอย่างนี้ เวลาเราลงน้ำเนี่ยเราจะไม่หายใจพูดออกหมดเลย ถ้าเรา control ตรงนี้ได้เนี่ยใจเราจะนิ่งพอเวลาใจเรานิ่งแล้วเนี่ยออกซิเจนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะนิ่งหมดเลย
จะควบคุมได้
ต้องลองดู
ไม่ว่ามันจะแพ้หรือมันจะชนะ วันนี้มันต้องเต็มที่ยิ่ง mentor ไม่มามันถึงจุดที่แบบมันรู้แล้วว่ามันต้องสู้
ทีมพลอยสัญญานะครับ โดย Special Mentor นะครับ คุณซาบีน่าและคุณเกรซครับ
Thank you so much ทีมแรกมาปุ๊บคือเราต้องไปเลยอะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
you เริ่ม
พี่หน้าก่อน
พี่หน้าก่อนแล้วนี่สามทุกคนสี่เดี๋ยวพี่
ขอซ้อมก่อนนะคะ ยังไม่ take นะคะ
ไหนบอกไม่ให้ซ้อมไง ไหนบอกห้ามซ้อมไงใน rule sheet อะบอกมีแค่หก take
คือมีให้หก take ใช่ป่ะครับ ยี่สิบ นาที ยี่สิบ นาทีเนี้ยซ้อมได้กี่รอบก็ได้แต่ถ้าซ้อมไปถึง สิบห้า นาทีแล้วยังไม่เอา
ค่ะ
ก็ช่วยไม่ได้
หก take เอาเต็มที่ take ละ สอง นาที ยังไงก็เวลาเหลือ เพราะฉะนั้นน้องสามารถดำว่ายได้ ก็เลยงงว่าคริสงงอะไรอ่ะ
เกรซไม่ได้โฟกัสกับอะไรที่เกิดขึ้นด้านหลังหรือใครพูดอะไรตรงนั้นเพราะว่าจิตใจเกรซอยู่แต่ตรงหน้าเซตขอซ้อมก่อนนะคะ
บีมเต็มตัวเลยให้เต็มตัวเลย
จริงๆก็ตื่นเต้นตั้งแต่ก่อนที่จะลงอยู่แล้ว เพราะว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นอะปกติหนูไม่ว่ายน้ำเลย
ไปเลยค่ะ
เนี่ยคือครั้งแรกเลยที่จะต้องทำ
หนูกับ Grace ทำงานกันแบบ we always have each other back คือคอยดูหลังให้กันตลอด ถ้า Grace ดูตรงนี้ บีก็จะไปดูตรงนู้น
พี่น่าโอเคนะ โอเคค่ะ เริ่ม take หนึ่งเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ เริ่ม take เลยค่ะ
take ที่หนึ่งครับ
ชุดอะของหนูมันดูหนักกว่าคนอื่นเขาเหมือนชุดเจ้าสาวที่เขาแต่งงานกันบนพื้นดินอะ
สวยมาก
Take your time
พี่อาน่าอย่าหันหน้ามามากค่ะ จับจับตรงนี้จับตรงนี้ก่อน Oh my god
Oh my god
พอครั้งแรกค่ะยังตื่นเต้นอยู่
คือตอนฮาน่าโผล่ขึ้นมาหน้าเหมือนแบบไม่ไหวแล้วอะ
ต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนแล้ว
เอาเร็วๆครับ สิบสี่นาทีแล้วนะครับ ยังไม่ได้สัก take เลย
ไปเลยค่ะ
take ที่สองนะครับ
ปริมเนี่ยอาจจะเสียเปรียบตรงที่ตัวเขาเนี่ยด้วยความที่ตัวเขาเบามาก control body ยากนิดนึง
โอ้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 เขาพลาดกัน เขาพลาดกันเขายังไม่ได้จูบกันเลยโอ้
เราจะไม่โทษเขาเพราะว่าคนเราทุกคนเนี่ยมันมีข้อบกพร่องหมด ก็เลยตัดสินใจให้พี่ฮาน่ากับปริมทำแค่หนึ่ง take เท่านั้น ฟ้าทำความคุ้นเคยกับน้ำก่อน
พอเห็นพี่ฮาน่าทำเห็นปิมทำแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำอ่ะ
อันนี้เริ่ม take เลยนะ
take ที่สองครับ
ก็คิดว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่เราแบบอยากว่ายลงไปเจอแล้วลงไปหาเขา
Take your time บอกฟ้า take your time
ตอนที่เขาบอกว่า take time คือในใจผมแบบมึงรีบเหอะรีบเหอะรีบเหอะมารีบรีบมาเหอะ
สวย Yes yes เออเออเหมือนกับที่จะจมน้ำโอ้
ตอนนั้นคิดแค่ว่าแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วจะหายใจไม่ออก
นี่บอกตรงๆว่าแบบสีหน้าผมอาจจะไม่ได้ออกนะแต่จริงๆผมทรมานมากๆแล้วผมก็ต้องแบบ keep going เพราะว่าเขากำลังเอาเทคอยู่
ก็แบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบดีดตัวเองขึ้นมา
โอเค
Not bad, not bad, not bad.
แต่ merman strong
strong
อาติล่า support ทุกอย่างคือดีมากอะ
เหลือเวลาอีก แปด นาทีนะครับ ได้ สอง take เอง
ค่ะ
คือเอาจริง ๆ นะ หนูอะว่ายน้ำไม่เป็น แต่หนูอะไม่ได้กลัวจม หนูอะกลัวแค่ทำยังไงให้ตัวเองอะอยู่ในนั้นได้นานที่สุด
และนี่คือ take ที่ สาม ครับ
Take your time. Yes. Yes.
ทรายเก่งมาก คือในขณะที่เพื่อนทำยังไม่สำเร็จเลยสักคน แล้วก็ยังไม่มีใครทำได้ยาวเท่าทรายอะแล้วทรายก็อยู่นานมาก
ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเชียร์จะทำให้ทีมชนะเลยก็ได้ค่ะ ฟ้าขออีกหนึ่งรอบด่วน
take ที่ สี่ นะครับ
ฟ้าแบบใช้ทุกอย่างที่เราเคยทำที่เราเคยคิดว่าเราจะทำได้อะฟ้าก็ทำหมดทุกอย่าง
ฟ้าเนี่ยก็ดีนะ แต่ว่าดันไปยกแขน
ฟ้าพอเอาจริงแล้วมันมันยังไม่ได้มันยังไม่พอ
ทำดีที่สุดค่ะวันนี้
และนี่คือ take ที่ ห้า ครับ
Yes Yes พี่ทรายพี่ทรายต่อต่อต่อวันนี้เหมือนเห็นติช่าในร่างพี่ทราย เพราะว่าคือ another level อ่ะ อยู่ๆก็แบบ wow เอาอีก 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 อย่างเงี้ย Yes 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 I'm playing wow
แคมเปญเนี้ยโชคดีที่ได้ทราย แต่ว่าทรายเข้าใจโจทย์ แล้วก็ทำออกมาได้ดีที่สุดในทั้งหมดเลย
ครับผมเรามาเริ่มกับซีนขึ้นเหนือน้ำนะครับ
Action
เอาจริง ๆ ตอนแรกเราคิดนะว่าประสบการณ์ทั้งเกรซทั้งซาบีน่ามากันสองคนอะประสบการณ์เท่า mentor หนึ่งคนที่เขาแบบอยู่อยู่แล้วหรือเปล่า
ขอแหงนหน้า ขอแหงนหน้าอีกนิดนึงได้ไหมคะ ลืมตาอย่างเดียวเลย
แต่เรารู้เลยว่าความตั้งใจของเขาสองคนอะมันมีมากแล้วมันใส่เต็มอะ
พี่ทรายขออีกทีค่ะระวังลูกลูกผมตอนขึ้นมานะคะ
หนึ่งนาทีครึ่งครับ
เอาเลย
เกมมาพร้อม Action
สี่ สาม
ขึ้นค่ะขึ้น
สองหมดเวลาครับหยุดถ่ายครับ
มีพี่ทรายและน้องฟ้าทำออกมาได้ดีมันทำให้เรา happy ในตัวน้อง แล้วคิดว่าจะทำให้ทีมเราชนะได้ค่ะ
Kiss Proof จูบไม่หลุด